สงกรานต์โดนสาดจนมือถือเปียกเลยทำยังไงดี
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งรีบชาร์จนะคะรีบมาปฐมพยาบาลน้องก่อน สวัสดีค่ะดีค่ะ
สวัสดีค่ะแพรไหมค่ะพี่บีช่วงเทศกาลสงกรานต์มาเนี่ยน่าจะครึกครื้นมากจริงๆทุกคนก็หลังจากโควิดเนี่ยเขาก็ออกไปเล่นน้ำกันแล้วตามปกติอย่างแพรไหมก็แพรไหมกลับบ้านที่ต่างจังหวัดแล้วก็ไปเล่นสาดน้ำกันอย่างเมามันเลยค่ะแล้วพี่บีเป็นไงบ้าง
โควิด พี่อะเจอเหตุการณ์หนึ่งก็คือพี่อะกลับบ้านใช่ไหมแล้วพี่จะเดินเข้าเซเว่นเจอน้องๆในหมู่บ้านกำลังเล่นน้ำอยู่คือเราก็บอกแล้วนะว่าไม่เล่นไม่เล่นไม่สาดที่ไหนได้น้องก็โครมมาก็
ค่ะ อืม อ้าว
ปีก่อนๆที่เล่นก็คือใส่ซองกันน้ำและใส่มือถือเรียบร้อยค่ะทีนี้สาดน้ำได้เต็มที่เลยแต่ว่าพอมาดูอีกทีนึงอ้าวมือถือเปียกซะงั้นเปิดมามือถือก็ยังเปียกอยู่
อือฮึ อืม อ้าวใช่ คือแล้วจากที่โดนสาดแบบไม่ทันตั้งตัวก็ใช่ว่าแบบทุกคนจะใช้มือถือที่กันน้ำได้ไงคือเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเลขที่ระบุอยู่บนมือถือเนี่ยมันกันน้ำได้ในระดับที่เท่าไหร่แล้วแสดงว่าทุกคนก็ไม่ได้กันน้ำได้แบบ100%นะคะแบบนี้
ใช่ ซึ่งเลขที่เราพูดถึงก็คือค่า IP นั่นเองค่ะ ซึ่งค่า IP นี้ก็คือจะมีบอกนะคะในสเปคที่เราซื้อมือถือแต่ละครั้งเลยว่ามือถือตัวนี้กันน้ำเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง ค่า IP นี้จะเป็นเลขมาตรฐานที่กันน้ำกันฝุ่นนะคะ อย่างน้ำก็จะบอกว่าสามารถทนของเหลวได้นานเท่าไหร่ อย่างไรก่อนจะรั่วไหลเข้าถึงตัวเครื่องนะคะ ซึ่งตรงนี้เราขอยกตัวอย่างมาให้เห็นได้แบบชัดๆเลย อย่าง IP67 อันนี้ขอจำแนกตัวเลขออกมาให้เห็นกันนะคะ เลข 6 ก็คือจะเป็นค่าทนฝุ่น ส่วนเลข 7 ก็คือจะเป็นค่าทนน้ำ ซึ่งจะเป็นประเด็นที่เราจะหยิบมาพูดถึงในวันนี้ค่ะ
ซึ่งค่าการกันน้ำเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 11 ระดับนั่นเอง นั่นก็คือระดับ 0 ไม่ทนน้ำเลย ระดับ 1 ทนหยดน้ำในแนวตั้ง ระดับ 2 ทนหยดน้ำในแนวเฉียง 15 องศา ระดับ 3 ทนละอองน้ำในแนวเฉียง 60 องศา ระดับ 4 ทนละอองน้ำรอบทิศทาง ระดับ 5 ทนแรงฉีดน้ำรอบทิศทาง
ระดับ 6 ทนแรงฉีดน้ำแบบรุนแรงรอบทิศทาง ระดับ 6K ทนแรงฉีดน้ำแรงดันสูงรอบทิศทาง ระดับ 7 ทนน้ำลึก 1 เมตรนาน 30 นาที ระดับ 8 ทนน้ำได้ลึกกว่า 1 เมตร ระดับ 9K ทนแรงดันน้ำสูงพิเศษที่อุณหภูมิน้ำสูงสุด 80 องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นรู้สเปคการใช้งานกันไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปใช้งานให้ถูกวิธีกันด้วยนะแล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใช้มือถือไประยะหนึ่งแล้วเนี่ย ซีลต่างๆก็จะไม่เหมือนเดิมนะคะ มันก็อาจจะมีตกหรือว่ามีแตกกันบ้าง แล้วถ้าใครเนี่ย ถ้าไปซ่อมนอกศูนย์บริการก็จะบอกก่อนเลยว่าเขาจะไม่ได้เช็คมาตรฐานกันน้ำให้นะ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราทำตามข้อกำหนดแล้วเนี่ย น้ำจะยังรั่วไหลเข้ามาอยู่ค่ะ
แต่ค่าที่พวกเราบอกไปคือเป็นค่าที่แบบเอาไว้ให้อุ่นใจเฉยๆนะไม่ได้ให้แบบเอาไปท้าทายว่าแบบโอเคมือถือฉันทนน้ำได้เดี๋ยวฉันจะทดลองเล่นแบบนี้เนี่ยมันจะเสี่ยงแล้วก็เสียตังค์โดยใช่เหตุนะทุกคนอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับกันสักหน่อยว่าถ้าเกิดโทรศัพท์เราโดนน้ำมาในช่วงสงกรานต์เนี่ยเราจะทำยังไงกันดีคะที่ให้โทรศัพท์เรากลับมาแบบสมบูรณ์ได้
อุ่นใจ ใช่
มากที่สุดค่ะ
โอเค ขอแยกออกเป็น 2 แบบนะคะ แบบแรกก็คือที่เป็นมือถือกันน้ำ IPX7 นะคะ ถ้ามั่นใจว่าโดนน้ำสะอาดมานะคะ อันดับแรกก็คือให้เคาะตัวเครื่องเบาๆ เพื่อไล่น้ำออกมาตามพอร์ตแล้วก็รูลำโพงค่ะ พร้อมกันกับการเปิดเสียงขึ้นความถี่ต่ำไล่น้ำออกจากลำโพงไปด้วย แล้วก็อันนี้แนะนำนิดนึงว่าไม่ควรเขย่าเครื่องแรงๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้ำกระจายออกไปอยู่รอบตัวเครื่องค่ะ ส่วนถ้าใครโดนน้ำไม่สะอาดมา อันนี้ต้องบอกก่อนว่าต้องล้างให้สะอาดก่อนค่ะ โดยการเทน้ำสะอาดใส่ภาชนะไว้นิ่งๆนะคะ ห้ามเทหรือว่าราดใส่ไปโดยตรงค่ะ เพราะว่าจะทำให้เครื่องได้รับผลกระทบได้ค่ะ
หลังจากที่ใช้น้ำสะอาดล้างไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องผึ่งให้แห้งเอาไว้ให้พอร์ตมันแห้งนะคะ แต่ในที่นี้คือไม่ใช่ว่าต้องเอาไปตากแดดเหมือนแบบตากผ้านะเพื่อที่จะแบบให้มันแห้งอ่ะไม่ได้นะทุกคนถ้าเกิดยิ่งโดนความร้อนหรือลมแรงๆยิ่งแบบเอาไดร์เป่าผมหรือพัดลมไปทำเนี่ยอย่าหาทำเด็ดขาดเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้น้ำเนี่ยกระจายเข้าตัวในเครื่องได้อย่างเร็วมากขึ้นแล้วเครื่องเราก็คืออาจจะช็อตแล้วก็พังไปเลยก็ได้ค่ะ
ตักเลย
งั้นแบบนี้ก็ยิ่งต้องห้ามชาร์จโทรศัพท์ด้วยเพราะว่ามันจะยิ่งช็อตนั่นเองเพราะอย่างนั้นก็คือต้องปล่อยให้เครื่องเนี่ยแห้งก่อนถึงจะชาร์จได้ปกตินั่นเองค่ะ
ส่วนถ้ามือถือใครไม่กันน้ำนะคะ อันนี้ถ้าโดนน้ำมาอันดับแรกที่ต้องทำก็คือต้องปิดเครื่องให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็พยายามอย่าไปกดโดนปุ่มใดๆของตัวเครื่องเด็ดขาดเลยนะ ส่วนอันไหนที่สามารถถอดได้ เช่นถาดใส่ซิมเนี่ยถอดออกมาวางไว้ได้เลยค่ะ พร้อมกับให้เอาผ้าสะอาดนะคะ มาเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย แต่ว่านิดนึงนะคะว่าเป็นผ้าสะอาดที่แบบไม่เป็นแบบขุยเนาะ เพราะว่าถ้าใช้เป็นแบบขุยปุ๊บมันก็อาจจะมีเศษขุยเนี่ยไปติดอยู่ในบริเวณเครื่องได้ด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เคาะตัวเครื่องเบาๆนะคะ เพื่อไล่ให้น้ำออกมาจากพอร์ตค่ะ
แล้วก็ทำเหมือนกันเลยคือผึ่งตัวเครื่องให้แห้งนั่นเองค่ะแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งที่แพรไหมอ่ะเคยใช้เหมือนกันคือเอาเครื่องโทรศัพท์เนี่ยไปใส่ไว้ในถังข้าวสารนั่นเองทุกคนน่าจะเคยได้ยินทิปแบบนี้
เฮ้ยพี่ก็เคยแพรไหมเคยใส่ในถังข้าวสาร
อ่าใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าสาระเลยนะข้าวสารมันสามารถดูดความชื้นของเครื่องเนี่ยออกมาได้เองแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเกิดใครที่แบบไม่อยากทำวิธีนี้ก็คือเอาพวกถุงกันความชื้นอ่ะมันจะชอบอยู่ตามแบบพวกซองขนมหรืออะไรพวกนี้นะสามารถเอามันออกมาแล้วก็เอาโทรศัพท์ไว้ในกล่องแล้วก็ใส่ถุงความชื้นไว้ในนั้นแล้วก็ปิดฝาให้แน่นสนิทค่ะสามารถทิ้งไว้ข้ามคืนได้เลยแบบนี้โทรศัพท์ก็น่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วค่ะ
ถ้าจะให้ชัวร์ก็ทิ้งเอาไว้สัก 2-3 วันหรือว่าเป็นแบบ week หนึ่งเลยก็ได้นะคะ แล้วก็มาลองเช็คดูว่าเครื่องเปิดติดไหม ถ้าเปิดติดก็เช็คในอันดับต่อไปเลยค่ะ ลำโพงสามารถใช้งานได้ไหม กล้องใช้ได้หรือเปล่า แต่อันนี้ต้องบอกก่อนนิดนึงนะคะว่าถ้าจะให้แบบชัวร์จริงๆเนี่ยแนะนำให้ส่งเข้าไปที่ศูนย์บริการอีกรอบนึงดีกว่าค่ะ ให้เขาแกะเครื่องออกมาทำความสะอาดแล้วก็ตรวจเช็คให้อีกรอบนึงเพื่อความชัวร์ค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะเปิดเครื่องไม่ติด อันนี้ก็รีบส่งเข้าไปที่ศูนย์บริการโดยด่วนนะคะ เป็นทางออกสุดท้ายของเราแล้วค่ะ
ทีนี้เรารู้ขั้นตอนกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้อีกทีแล้วกันว่าสิ่งที่ห้ามทำเวลาที่โทรศัพท์หรือมือถือเราโดนน้ำเนี่ยคืออะไรอย่างแรกเลยก็คือห้ามเปิดเครื่องนั่นเองค่ะข้อที่2ก็คือห้ามกดปุ่มใดๆเลยแล้วก็ ห้ามชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็ห้ามโดนความร้อนจัดนั่นเองค่ะ 4 ข้อนี้เองค่ะ
และนี่ก็เป็นวิธีที่เรานำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ วิธีที่เราบอกนะคะจะเป็นการเล่นสงกรานต์แบบน้ำจืดเท่านั้นนะคะ ในกรณีที่ว่ามือถือตกน้ำทะเลมาเนี่ย อันนี้ต้องบอกก่อนว่าน้ำเค็มจะมีฤทธิ์กัดกร่อนสูงกว่าน้ำจืดเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งอาจจะทำอันตรายต่อตัวเครื่องได้เยอะกว่าด้วย เพราะฉะนั้นรีบล้างน้ำสะอาดแล้วก็นำส่งไปที่ศูนย์โดยเร็วที่สุดจะโอเคกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับทริปที่เรามาฝากกันวันนี้ ถ้ามือถือใครโดนน้ำหรือว่าตกน้ำมายังไงก็ทำตามวิธีที่เราบอกได้เลยนะคะ
ค่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย